ยิ่งเอาไว้โดน ยิ่งฮังใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ ฮังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง นี่แหละมันเฮ็ดคนนอนนา เดี๋ยวสิจัดการอยู่ ฮังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ฮังแตน ฮังแตน แตนครับ นี่แตน เป็นสัตว์ป่าชนิดหนึ่ง <laughs> แต่คนบ่เห็นนี่ ถ้ามาเกี่ยวหญ้าอยู่นี่นะพี่น้องนะ นี่ ถ้ามีคนมาเกี่ยวหญ้าอยู่นี่นะ รับรองว่าฮ้องอากๆ แท้ๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ทีแรกคนนอนนาบ่เห็นเด้นี่ มาซูนง่าไม้ โอ้ย มันใส่คนนอนนาว่าซั่น พี่น้องเอ้ย มันมีอยู่นี่ฮังหนึ่งอยู่เถียงนานี่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เถียงนา เถียงนาไฟนี่พี่น้องครับ นี่ครับ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ แม่ไต่ลืมๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนั้น